ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคลิปแรกที่เราจะพาทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชม center นะครับของบริษัทสยามไพรพลัสซึ่งนะฮะมีหลาย center มากๆนะฮะวันนี้กำลังเดินทางนะครับออกจากจังหวัดมหาสารคามเนาะมุ่งหน้านะครับไปกาฬสินธุ์ซึ่ง center นี้นะครับของกาฬสินธุ์อยู่อำเภอยางตลาดนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะกำลังมุ่งหน้าไปฝนตกด้วยนะครับแล้วก็ที่มหาสารคามเองก็มีหลายพื้นที่นะที่นะครับน้ำขึ้นสูงเมื่อสักครู่ก็ฝ่าน้ำนะครับสูงเหมือนกันสักเกือบเกือบห้าสิบเซนได้เนาะซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับกำลังดูแลแล้วก็ปิดเส้นทางหนึ่งเส้นด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับก็จะผ่านวัด พระยืนนะซึ่งเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เนาะของเมืองมหาสารคามนะครับอีกหนึ่งแห่ง อยู่ในพื้นที่ของอำเภอกันทรวิชัย นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้เห็นเนาะนะเห็นพระ ยืนซึ่งผมเองก็มีโอกาสนะได้มากราบสักการะนะครับกราบสักการะกราบขอพรอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้เห็นเนาะนี่ก็เดินทางนะครับ จะเข้าเมืองกันทรวิชัยแล้วก็ฉีกจากกันทรวิชัยไม่เยอะนะฮะก็จะถึงยางตลาดซึ่งเป็นที่ ที่ตั้งของ center นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า center จะอยู่หรือเปล่าเนาะนะฮะเดี๋ยวพาทุกท่านไปเยี่ยมชมเนี่ยครับผ่านแล้วนะฮะ เป็น พระยืนนะครับ พระยืนซึ่งมีประวัติ มาช้านานแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับกราบสาธุด้วยกัน สาธุครับรับบุญด้วยกันท่านโอเคเดี๋ยวไปที่ center กันครับ โอเคก็น่าจะถึงแล้วนะครับสำหรับบริเวณ center เนาะเนี่ยฮะเขียนป้ายชัดเจนมาก เห็นไหม center สยามไพรพลัสกาฬสินธุ์ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่ใช้บริการโอเค เราไปดูนะครับที่ center เนาะ ตรงนี้อยู่ในเขตอำเภอยางตลาด ครับป้ายขึ้นชัดเจนเลย center สยามไพรพลัสกาฬสินธุ์ยินดีต้อนรับอย่างยิ่ง เนาะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างในไม่รู้ว่าเจ้าของอยู่หรือเปล่าด้วยครับผม
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับพ่อครับโอเคนะฮะทุกท่านก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับ center นะฮะของกาฬสินธุ์คุณพ่อเป็นเจ้าของ center เนาะ
ครับ
คุณพ่ออะไรแนะนำตัวกับพวกเราหน่อย
คุณพ่อสายสินผาสุขครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับสู่เซ็นเตอร์กาฬสินธุ์ครับ
โอเคตรงนี้เป็นพิกัดอะไรฮะ
อ่าตรงนี้เป็น พิกัด การจัดตั้งเซ็นเตอร์กาฬสินธุ์อยู่ที่ตำบลหัวนาคำ
ตำบลหัวนาคำ
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ ยางตลาดเนาะโอเคเดี๋ยวพาเขาไปดูข้างในหน่อย center ของพ่อ
เอา เชิญครับ
นะครับทำอะไรได้บ้าง
ครับ
ตรงตรงนี้เห็นโล่งๆใช้ทำอะไรครับ
อันนี้เป็น ให้เป็นที่พักของผู้มาใช้บริการแล้วก็รวมทั้ง
อืมครับ
ห้องประชุมได้ด้วย
อ๋อจัดประชุมตรงนี้ได้เลยเคยจัดหรือยังครับ
ได้เลยครับเคยจัดมาแล้วหลายครั้งแล้วครับ
อ๋อหลายครั้งเร็วๆนี้ล่ะ
ครับแล้วเรื่องนี้ก็มีโปรแกรมอีกสัปดาห์หน้า
โอเคสัปดาห์หน้า
เราจะเริ่มดำเนินการครับ
ครับเนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างในหน่อยเรามีอะไรไว้บริการสมาชิก
เอาเชิญครับเชิญครับ
นี่เป็นห้องทำงานใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นเป็นห้องทำงานครับ
โอเค
ที่จะให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆมาเยี่ยม
ว้าวโอ้โถง สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยพี่อะไรเอ่ย
ชม
พี่อาลีค่ะทำหน้าที่แอดมินของ
ครับ
center กาฬสินธุ์แล้วก็เป็นฝ่ายจัดส่งสินค้าให้กับ
แอดมินของ center สต็อก
สต็อกของกาฬสินธุ์ที่จัดส่งให้ถึงเร็ว
อืม ครับ
ทันความต้องการของผู้บริโภคให้เร็วที่สุดทั่วประเทศไทย
ได้
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ว้าวออเดอร์เยอะไหมฮะ
ผลิตไม่ทันจองไม่ทันตอนนี้
ผลิตไม่ทันจอง
center กาฬสินธุ์ทำการ pre-order ให้มากที่สุดค่ะเพื่อที่จะให้สินค้าไม่ขาดสต็อกค่ะ
อืม ครับผม ได้โอเคเราคุยกันตรงไหนได้บ้างครับพ่อ
ก็ได้ทั้งสองที่
เป็นด้านนอก
อ่าเดี๋ยวไปนั่งข้างนอกเนาะขอบคุณครับ
ที่สำนักงานได้ด้วยนะครับครับเชิญครับ
นี่มีป้ายด้วยนะครับ center กาฬสินธุ์สยามไพรพลัสเนาะมีช่องทางติดต่อ
ครับ
โอเคได้จะนั่งคุยกันนะครับสำหรับคุณพ่อสายสินคุณพ่อถามก่อนคุณพ่อเคยทำอะไรมาก่อนประกอบอาชีพอะไรมาก่อน
ครับ ก็ทำ ประกอบอาชีพเป็นข้าราชการครูมาก่อนนะครับ
อ๋อเป็นครูครับ
ครับปัจจุบันนี้ก็เกษียณอายุราชการแล้ว
ครับผม
ในช่วงที่เรา รับราชการอยู่เราก็มีอาชีพเสริมหลายอย่าง
ครับ
นะครับ เช่นการทำเชื้อเห็ด
อืมครับผม
แล้วก็ เกี่ยวกับกิจการนักศึกษาเช่นหอพัก
ครับ
ครับร้านอาหาร
อืม
นะครับแล้วก็มาทำเป็น สถาบันการเงินชุมชนเพื่อที่ให้พี่น้องได้มา
ครับ
ทุนดำเนินการในการประกอบอาชีพ
เป็นเป็นแบบไหนฮะสถาบันมีชื่อจดจดจัดตั้งไหม
ครับ มีครับสถาบันการเงินชุมชนเนี่ยอยู่ภายใต้กองทุนหมู่บ้าน
กองทุนวัดอ๋อครับ
ซึ่งมีกฎหมายรองรับอยู่แล้ว
ครับ
ครับ ก็จะเป็นทุนให้พี่น้องในชุมชนได้ใช้บริการเพื่อการประกอบอาชีพ
ครับ อืม
ครับ ซึ่งเราจัดตั้งมาได้ประมาณสิบปีแล้วครับ
ครับผม
มีสมาชิกเป็นหลายร้อยคน
อืม
ครับมีเงินทุนหมุนเวียนประมาณสักสิบห้าล้านบาท
ว้าวครับผม
ครับ
เยอะมาก ได้แล้วสินค้าที่วางอยู่เนี่ยครับเกี่ยวกับของกองทุนหรือเกี่ยวกับอะไรครับพ่อ
ธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้
อืม
บอกกล่าวให้ทราบก็คือธุรกิจเรื่องปุ๋ย
ครับ
เป็นปุ๋ยอินทรีย์พรีเมียมที่จะใช้สำหรับพี่น้องเกษตรกร
อืม ครับ
เป้าหมายของเราก็คือจะเปลี่ยนแปลง แผ่นดินประเทศไทยเนี่ยให้เป็น ดินที่มีชีวิต
ครับ
แล้วก็จะให้ลดละเลิกเคมีทั้งหมด
ว้าวแสดงว่าคุณพ่อก็ทำหลายแนวเนาะ
เพื่อที่ ครับ
นะครับอะไรที่เป็นประโยชน์แก่กลุ่มสมาชิกกับพี่น้องก็ทำ
ใช่ ครับ
แล้วนะฮะในส่วนของสยามไพรพลัสเอง จุดเริ่มต้นทำไมถึงได้เข้ามารู้จักยังไงครับ
จุดจุดเริ่มเริ่มต้นของสยามไพรพลัสเนี่ย คือ แนะนำจากเพื่อนๆมา
ครับ
แล้วก็ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
อืม
ปรากฏว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องความไม่สบาย
ครับ ตัวสองตัวนี้ใช่ไหมพ่อ
กายไม่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อืม แล้วตัวเองได้ใช้หรือยัง
ได้ใช้ครับใช้ทุกวันครับ
เป็นยังไงบ้างตัวเอง
ก็ ใช้แล้วรู้สึกว่าทำให้ สิ่งที่เราบกพร่องอยู่ในร่างกายเช่นความเจ็บปวดต่างๆก็ได้หายไปในเวลาที่ไม่นาน
ครับ อืม
มันจึงเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ นำไป ให้พี่น้องของเรานั้นได้มีโอกาสได้ใช้บ้าง
ครับ
เพราะ เรานั้นอยู่กับชุมชน
อืม
ความเดือดร้อนในเรื่อง เศรษฐกิจในครอบครัวเราก็แก้ให้แล้ว
ครับ
ตอนนี้ความความเดือดร้อนในเรื่องการเจ็บป่วยทางด้านร่างกายเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำมาเยียวยาในเรื่องนี้ที่
อ๋อแสดงว่าจุดเริ่มต้นในการเข้ามาในสยามไพรพลัสก็คืออยากลองใช้สินค้า
ใช่
และใช้สินค้ามันดีมันตอบโจทย์
ครับ
เลยนึกถึงว่าเอ๊ะพี่น้องเราหลายคนที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม แล้วนานไหมจากการที่ได้รู้จักแล้วตัดสินใจเป็น center ครับพ่อ
ประมาณสักครึ่งเดือนครับ
อ๋อครึ่งเดือนเอง
ครึ่งเดือนเองครับไม่ได้นานเพราะว่า
ครับ อืม
หลังจากที่เราได้ทราบแล้วก็เข้าแคมป์ในการอบรมของบริษัท
ครับ
เราจึงได้รู้ว่าแนวทางในการทำธุรกิจเป็นอย่างไร จึงตัดสินใจลง center เพื่อที่จะนำสินค้าเหล่านี้มาบริการให้ใกล้พี่น้องให้เร็วที่สุด
อืม ครับ
นี่คือเป้าหมายสำคัญว่า ให้ได้มีโอกาสได้ มีสินค้าที่จะ support ลูกค้าเราได้ตลอดเวลา
อ๋อวัตถุประสงค์ต่อมาก็คือการเป็น center คืออยากมีสินค้าไว้เยอะๆมาให้บริการพี่น้อง
ครับ
นะครับใครอยากใช้ก็มาเอาที่นี่เลยที่ center ไม่ต้องรอจัดส่งนี่ใช่ไหมฮะ
ครับครับลักษณะนั้นแหละครับ
ครับแล้วกลุ่มผู้นำล่ะฮะกลุ่มผู้นำใช้สถานที่ center เรามาพูดคุยไหมมาจัดประชุมที่นี่ก็มีผลด้วยไหมพ่อ
ครับมีผลด้วยเพราะว่า
ครับ
ก็เป็น แรงผลักให้พี่น้องที่ อยากจะทำธุรกิจ
ครับ
ได้มีองค์ความรู้ในเรื่องนี้แล้วก็สามารถที่นำไปสู่การปฏิบัติได้
อืม ครับผม
ครับ
แล้วนะครับ ในการเปิด center ของเราแน่นอนว่าเนาะมันมีองค์ประกอบหลายอย่างในความพร้อมของที่นี่ครับมีอะไรที่ เป็นความพร้อมบ้างนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ในส่วนการดูแลอะไรประมาณนี้
ครับ
ครับ
ความพร้อมระดับแรกก็คือ ในเรื่อง แนวทางการทำงานของบริษัทซึ่งเราได้เรียนรู้ได้มีความชัดเจนอีกระดับหนึ่ง
อืม ครับผม
อันที่สองอาคารสถานที่ นะแล้วก็ ผู้ที่จะมาร่วมงานโดยเฉพาะแอดมินหรือว่าฝ่ายคลังของเราเนี่ยก็มีความพร้อมทุกคน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมีความพร้อมแล้วสถานที่ก็ตั้งอยู่ในทำเลที่สามารถที่จะ เจอได้ง่าย
ครับ
ลักษณะนี้ก็เป็นง่ายต่อการที่จะทำธุรกิจครับ
อืม ครับแล้วส่วนปัจจุบันกลุ่มใดที่มาใช้บริการบ้างพ่อ
อ่า
มีเฉพาะในพื้นที่หรือว่าที่อื่นด้วยออนไลน์
ทั่วไปครับขณะนี้เราบริการทั่วประเทศครับ
ครับ ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลย
จะส่งปุ๊บปั๊บเร็วไว
ครับหลังจากที่เราเปิด center วันที่สิบสามกันยายนหกห้าเนี่ย
ครับ
ทั่วประเทศสั่งที่นี่
อ๋อเหรอฮะอืมแล้วเขารู้ได้ยังไงว่าที่นี่ก็มี
ส่วนใหญ่ครับ ครับเพราะว่า
center กาฬสินธุ์
จากการใช้สื่อของทางบริษัทครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จากสมาชิก
บอกต่อกัน
ผู้บอกต่อๆกันไป
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ใช้คนใช้สื่อใช้ห้องประชุมด้วย
อืม
มันก็ง่ายต่อการที่จะทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ พ่อได้เข้าคอร์ส บี ที ซี บ้างไหม
อ่า คอร์ส บี ที ซี ที่เป็น โอ พี พี
ครับ
ที่ร้อยเอ็ดใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ได้ได้เข้า สองครั้งแล้ว
อ๋อเหรอครับตรงนั้นก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งทำให้คนรู้จัก
ครับ
center ของเรามากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ เอาเวลาที่เรา
อืม
ที่ทางบริษัทจัด center เนี่ย
ครับ
center กาฬสินธุ์ก็จะไปจัดบูธที่นั่นด้วยเพื่อ
อ๋อจากบูธเลย
เป็นการแนะนำเป็นการแนะนำ
ครับ
ให้สมาชิกผู้ผู้ใหม่หรือผู้เก่าก็ได้รู้ว่า
อืม
center กาฬสินธุ์อยู่ที่ไหนจะติดต่ออย่างไร
ครับ ครับ
นี้เป็นวิธีการทำงานเชิงรุกครับ
อืม ทราบว่า center ของกาฬสินธุ์เปิดไม่นานออเดอร์ตอนนี้มารัวๆนะครับส่งทันหรือหรือมีสินค้าพอที่จะส่งสมาชิกบ้างไหมตอนนี้
หลังจากที่เราเปิด center เนี่ย
ครับ
เราก็สามารถที่จะจัดส่งสินค้าให้แก่สมาชิกได้เร็วทันใจด้วยเพราะทางบริษัทให้
อืมครับผม
ให้เครดิตทาง center กาฬสินธุ์เนี่ยเป็นอันดับต้นๆ
ว้าวครับผม
สำหรับที่จะ ดูแลพี่น้องโดยเฉพาะสมาชิกผู้ที่จะทำธุรกิจนะครับ
อืม ก็เลยมีสินค้าไว้รองรับสมาชิก
ครับ
ครับเป็นที่น่าพอใจไหมหลังจากตัดสินใจเปิด center ปุ๊บแล้วก็มีออเดอร์มาแบบนี้พอ
รู้สึกว่าจากการทำธุรกิจมาหลายตัว
ครับ
นะครับ ก็มาอยู่ที่การทำธุรกิจเครือข่ายของสยามไพรพัฒน์
อืม
มันเป็นระบบการทำงานที่ง่ายต่อการที่จะดูแลครับ
ครับผม
แล้วก็สามารถที่จะทำธุรกิจร่วมกับอีกหลายๆฝ่ายได้
อืมครับ
เพราะความชัดเจนของแผนการตลาดความชัดเจนของรายได้
ครับ
แล้วก็ พี่น้องส่วนใหญ่ก็มีความต้องการที่อยากจะมีรายได้กัน จึงเข้ามาสู่ธุรกิจนี้
อืม
เยอะมากขึ้นครับ
ครับผม แสดงว่าออนไลน์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการขยายการรู้จักเนาะนะครับสร้างฐานลูกค้า
ถูกต้องครับ ครับ
มากกว่านั้นคุณพ่อมองการเติบโตของสยามไพรพลัสยังไงบ้างเพราะว่าสยามไพรพลัสตอนนี้แน่นอนว่าผู้คนกำลังตัดสินใจเหมือนกันเพราะว่า center ยังไม่ครบทุกจังหวัด หลายจังหวัดก็กำลังจ้องมองอยู่ว่าเอ๊ะฉันอยากเปิดนะครับแต่การเปิดของเรามันจะมีความพร้อมมากน้อยเพียงใดเนี่ยประสบการณ์ของพ่ออยากให้เล่าให้ท่านอื่นที่กำลังตัดสินใจด้วยหน่อยครับ
การเปิด center เนี่ย
ครับ
มันจะต้องมองในประเด็นว่าถ้าเราเปิด ต้นๆของบริษัท
ครับ
การบริการมันก็จะ โอกาสที่จะใช้บริการเยอะมากขึ้นเพราะมันมีน้อยในการศูนย์กระจายสินค้า
อืม ครับ
แต่ถ้ามีหลายหลายสถานที่เกิดขึ้น
ครับ
อาอาจจะ หลายๆลูกค้าหลายๆท่านก็อาจจะเลือกใช้ได้ทุกที่ที่สะดวกในการที่จะใช้บริการ
อ่า ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะสร้างให้ center อยู่ได้
อืม
จะต้องสร้างฐาน สมาชิกในพื้นที่ให้เยอะที่สุด
ครับผม
นี่คือแนวคิดนะ
อืม
ครับ
ได้ครับ จุดเด่นพ่อของสองตัวนี่เนาะนะครับ อย่างที่บอกว่าคุณพ่อมีการใช้ส่วนตัว
ครับ
นะครับ อยู่แล้วทั้งสองตัวเนาะ
ครับ
ลักษณะคร่าวๆเบื้องต้นนะฮะที่คุณพ่อทราบช่วยอะไรได้บ้างเกี่ยวกับสุขภาพ
ที่ที่ทราบจาก การเข้าอบรมแล้วก็จากการใช้นะครับแล้วก็จากสมาชิกผู้
ครับ อืม
ใช้แล้ว ก็ให้ข้อมูล ให้พวกเราได้ทราบว่า เมื่อเขาใช้แล้วเขาประทับใจ
ครับ
ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเรา
อืม
นะครับโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยเป็นผู้ใช้โดยตรงเลย
ครับ
มันจึงประทับใจว่าโรคภูมิแพ้ที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันรู้สึกว่าจะบรรเทาลง
ภูมิแพ้เนาะครับ
ใช่ภูมิแพ้ภูมิแพ้นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการเจ็บปวดหลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้ว ก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น
อืมครับ
การสุขภาพดีมันก็ส่งผลถึงด้านจิตใจในการที่จะทำมาหากินต่อไปได้
ครับผม
ครับ
โอเค ประมาณนั้นในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ตัว Product เนาะ
ครับ
ท้ายสุดนะครับ คุณพ่อมองว่านะฮะเป้าหมายของตัวเองในการทำ center ด้วย ขยายงานด้วย สร้างรายได้ไปกับบริษัทนะครับ มองการเติบโตของสยามไพรพัฒน์ยังไง แล้วก็อยากเชิญชวนพี่น้องเราที่ดูอยู่นะครับ ยังไงในการมาร่วมงานกับสยามไพรพัฒน์ครับ
จากการศึกษาแล้วก็ได้ดำเนินการร่วมกับทางบริษัท
ครับ
คือการเปิด center
อืม
ก็มองว่า สยามไพรพัฒน์เนี่ยจะเป็น ธุรกิจหนึ่งที่จะ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเรา
ครับผม
นะครับมีความมั่นคงทางเรื่องของสุขภาพด้วย
อืม ครับ
มั่นคงทางด้านรายได้ของครอบครัวในภาวะโควิดปัจจุบันนี้
ครับ
เพราะว่า แพลตฟอร์มการดำเนินงานของบริษัท ก็ง่ายต่อการที่จะดำเนินการ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อง่ายต่อการที่จะเข้าสู่ธุรกิจนี้ได้ มันจึงเป็น องค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้บริษัทของเราก้าวหน้าไปเร็ว
อืม ครับ
นะครับ ก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องทุกท่านที่กำลังอยากจะมีธุรกิจเป็นการส่วนตัวเพื่อจะสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว
ครับ
ขอเชิญชวนนะครับ สยามไพรพัฒน์ เป็นคำตอบเมื่อได้ลงมือทำก็จะช่วยให้ครอบครัวเรานั้นมั่นคงและก็สามารถที่จะ
อืม ว้าว
แก้ปัญหาวิกฤตในปัจจุบันนี้ได้ครับ
ครับ ท้ายสุดเนาะ เห็นคุณพ่อห่อเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือห่อยังไงครับ ต่างกันยังไง มีมีกี่ชิ้นนะครับในนี้
อ่า อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งรหัสนะครับหรือออเดอร์ยี่สิบสี่หลอดครับ
ครับ ยี่สิบสี่หลอดกี่บาทฮะ
ครับ ห้าพันบาทครับ
อ๋อส่วนใหญ่สมาชิกก็จะสั่งมาเป็นแบบ สองโหลสองโหลยี่สิบสี่หลอดนี้เลย
ใช่ถูกต้องเลยครับ
อืมครับ
ง่ายต่อการบริการครับ
ครับผม โอเคทุกท่านครับนี่เป็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะที่นะครับพวกเราได้มาเยี่ยมชมนะครับพาทุกท่านมารู้จัก center ของ บริษัทสยามไพรพัฒน์นะครับที่นี่คือจังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะนำพาทุกท่านไปเยี่ยมชมนะครับสำหรับ center อื่นๆนะครับท่านสะดวกตรงไหนใกล้ตรงใดนะครับสามารถใช้บริการได้ยิ่งทุกวันนี้ง่ายครับสามารถแจ้งแอดมินผ่านนะครับ ไลน์ แอดเนาะ
ครับ
ไลน์ Official นะครับของทาง center ได้นะครับแล้วก็จะให้การบริการสมาชิกอย่างที่บอกเนาะท้ายที่สุดครับสุขภาพดีแล้วก็นะครับรับรายได้เยอะๆไปกับสยามไพรพัฒน์กันขอบคุณคุณพ่อครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ